สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนายชัชนันท์อยู่อิน บัณฑิตจบใหม่จากมหาวิทยาลัยพะเยา เข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 มหาลัยของโครงการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมรับหน้าที่บรรยาย ที่ทุกท่านกำลังเห็นตอนนี้นะครับผมก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางเดินทางไปที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับ บรรยากาศเนี่ยจะรายล้อมไปด้วยภูเขาและป่าไม้ สำหรับสถานที่ที่เรากำลังจะไปจัดโครงการในครั้งนี้เนี่ยสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเนี่ยเป็นสถานีที่สำคัญของประเทศไทยในการวิจัยพืชเขตหนาวนะครับผมรวมถึงทั้งศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีบนพื้นที่สูงเป็นแหล่งวิชาการและเป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นสถานที่ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่เกษตรกรนักศึกษาจากสถาบันและหน่วยงานต่างๆทั้งในและต่างประเทศรวมถึงงานพัฒนาและส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรชาวเขาโดยมีส่วนราชการต่างๆเนี่ยร่วมดำเนินงานในรูปแบบของคณะทำงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงอ่างขางอีกด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัชนันท์อยู่อินบัณฑิตจบใหม่จากโครงการ1ตำบล1มหาลัยครับผมวันนี้ได้ร่วมงานกับสำนักงานประกันสังคมสาขาฝางครับวันนี้เรามาที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง เราจะมาจัดโครงการให้ความรู้กับแรงงานต่างด้าวครับ ตามผมมาเลยนะครับ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับผมสำหรับโครงการให้ความรู้การสังคมกับแรงงานต่างด้าวเริ่มแรกเลยเนี่ยก็มีการลงทะเบียนนะครับผมเราปฏิบัติแนวทางในการเฝ้าระวังโควิด -19 เป็นอย่างดีนะครับผมมีการใช้เจลแอลกอฮอล์ในการล้างมือแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้ประกันตนที่เข้าร่วมโครงการนะครับผม และภายในการอบรมครั้งนี้เนี่ยเราจะมีการสอบ pre-test และ post-test นะครับผมหรือก็คือแบบทดสอบก่อนอบรมและหลังอบรมนั่นเองครับเพื่อสร้างความเข้าใจในการอบรมครั้งนี้ให้แก่ผู้ประกันตนทุกท่านด้วยครับทุกคนให้ความร่วมมือและตั้งใจทำเป็นอย่างดีครับ และภายในการอบรมครั้งนี้นะครับผมเราก็ได้รับเกียรติจากหัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝางรับหน้าที่บรรยายเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์กองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนให้กับแรงงานต่างด้าวครับผม และจะมีกิจกรรมตอบคำถามแจกของรางวัลให้สำหรับคนที่ตอบคำถามถูกต้องด้วยนะครับ และเราก็ได้รับเกียรติสัมภาษณ์หัวหน้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเกี่ยวกับความรู้สึกในการจัดโครงการนี้ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝางด้วยนะครับไปฟังกันเลยครับ
ครับในส่วนของวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทาง สำนักงานประกันสังคมของอำเภอฝางนะครับที่ได้ขึ้นมาให้ความรู้กับบุคลากรของ ในส่วนของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางในวันนี้นะครับ สาระสำคัญที่ท่านได้ให้ความสำคัญในการให้ความรู้ในวันนี้ผมคิดว่า ทางทีมงานอ่างขางก็จะได้นำไป ชี้แจงหรือว่าให้ความรู้กับกลุ่มที่ยังไม่ได้เข้ามาได้รับการ อบรมในวันนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไป กระจายเพื่อให้ผู้ประกันตนของ ทีมงานของอ่างขางเนี่ยได้รับทราบถึงผลประโยชน์ที่เราได้รับจากการทำประกันตน ในส่วนของประกันสังคมนะครับในวันนี้ครับ
สำหรับโครงการแบบนี้นะครับผมก็จะมีเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ